เปิดเป๋าซุปตา
ได้เวลาเปิดเป๋าซุปตาร์แล้วค่ะเด่นคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เด็กนั่งดริงก์ค่ะวันนี้
อืม
เธอหล่อจังเลยวันนี้อ่ะ ไม่ต้องรูปฉันฉันขึ้นไม่ต้องรูปฉันดูผอมลงมากเลยเธอ
อืมใครผอม
ซิกแพคหายปะเนี่ยผอมขนาดนี้
ไม่มีไม่มี
เห็นไหมถอดเก่งคนนี้บ้ายอ
ห้องน้ำอยู่ไหนอะ
ไปทำอะไรคะ
ห้องจะไปเข้าอ๋อ
ดูสิเธอ
ไม่มีผอมหรอกเขาออกกำลังกายทุกวันเพียงแต่ว่า
โอ้ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
อาจจะแบบ ตัวเล็กลงอะไรอย่างนี้ใช่เป็นทรงลีน
อะไรเล็กลงนะ
ตัวเล็กลง
อ๋อตัวเล็กลงอ่ะมาเปิดเป๋าดูก่อนเธอกระเป๋าเธอยังไงคะเดี๋ยวดูกันดีกว่า
อ่ะอยากเปิดเป๋าอันนี้เป็นสมุดบันทึกว่าอันนี้เล่มเปิดเล่มใหม่ไงก็จะดูว่าวันไหนทำอะไรบ้าง
น้องแอน
ใช่วันไหนทำอะไรบ้างเขียนว่า วันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไรสัญญาอะไรกับใครไว้แล้วก็นี่ครีมกันแดดชนิดหนึ่ง
อยากรู้อันนี้ทำอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ได้หรอก เดี๋ยวคุณก็ไปพูดเล่นเอาไหมล่ะพูดแต่แบบคนไม่ต้องคิดเยอะนะก็เป็นแบบกิจวัตรทำทุกวันอะไรเงี้ยเนี่ยออกกำลังกายนั่งสมาธิทำความสะอาดบ้าน
อุ้ยเธอเลิศอ่ะ
ใช
จ่ดทำไมอ่ะ
ก็จะได้รู้ว่าทำแล้วใช่แบบเดี๋ยวมันพลาดเนี่ย
ให้รู้เหรออย่างเงี้ยเหรอ เอาวางไว้ก่อนไม่เอาละแหมกลัวจังเลยอ่ะ
อันนี้ก็ปากกาจด
หวย
ก็จดในนี้สิอันนี้ก็เอารูปมาแจกแฟนคลับเป็นรูปใน MV เพลง
แล้วไม่เห็นเป็นรูปเธอเลยอ่ะ
เอาก็ผมไม่ได้อยู่ใน MV เพลง
ไปแจกทำไมอ่ะ
อันนี้คีย์การ์ดเข้าบ้าน
โอเคได้ขอบคุณค่ะ
อันนี้ MacBook เพราะว่าเราก็จะช่วงนี้ก็ผลิตเพลงเราก็จะพกไว้ตลอดมันนี่เป็น MacBook
เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องเพลงเธอ
ครับผลิตเพลง อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ อันนี้หนังสือเพิ่งซื้ออีกเล่มหนึ่งเอาเนี่ยอันนี้เพิ่งซื้อ อันนี้ก็เป็นอ่านเสร็จแล้วแต่ว่าอ่านหลายรอบมันก็เลยเย็นหน่อยอันนี้เวลาสาวๆไม่ชอบขนอะไรเงี้ยเราก็ต้องโกนล้อเล่นโกนหนวด
สาวคนไหนก่อนสาวคนไหนสาวคนไหนไม่ชอบ
อันนี้
มาตอบมา
พูดเล่นไม่มี
จริงหรือเปล่าช่วงนี้เอาไงตกลงไงคนนั้นน่ะ
เอา
พูดได้ไหมล่ะว่ากี่คน
ไม่ได้ เอ้ยคนเดียวไม่เคยคบหลายคน
มีอะไรน่ากลัวในนั้นหรือเปล่าไม่กล้าเปิดอ่ะ วันนี้ไงเธอ
ไม่อันนี้ของแฟนคลับให้มาเอาของแฟนให้มา
ทำไมกระเป๋าอุ่นนึงเธอไม่มีขยะแล้วนะเนี่ย
ก็มันง่ายๆดีผมไม่ชอบอะไรวุ่นวายจับยัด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 จะใช้ก็ใช้
โอ้
ใช่ที่เหลือมันมีแบรนด์น่ะ
ที่เหลือขยะล้วนค่ะคุณขา อ่ะคุณนี้ดีกว่าเธอผลงานเธอตอนนี้เธอเป็นนักร้องแล้วคุณชื่อเพลง
ยัง
ยังอะไรคะ
ไม่หยุดอีกรอเล่นชื่อเพลงว่ายังครับผมยัง
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับอะไร
Be the Same เป็นเพลงที่ทำให้เราแบบรู้สึกคิดถึงใครคนหนึ่งคิดถึงความสวยงามของเขาคิดถึงเรื่องราวดีๆแต่ก็
คิดถึงใครคิดถึงใคร
จบเอาเรื่องนี้จบกันไหม
อ่ะต่อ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 
แต่ก็ไม่อยากให้เขากลับมาเจอในเรื่องแย่ๆแล้วบังเอิญได้มาเจอเขาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เราลืมไปว่าเราคิดถึงเขามาตลอดเป็นความคิดถึงที่มันฝังอยู่ในใจ
อืม
แล้ว สุดท้ายการได้มาเจอและได้มาสนทนากันหรือได้เจอหน้ากันจริงๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ให้อภัยความต่างๆในสิ่งต่างๆให้กันและกันแล้วก็ต่างคนต่างไปมีชีวิตใหม่
อืม MV พูดถึง MV นิดนึง
ครับ
ริวกับยดา ทำไมเลือกสองคนนี้ทำไม
คืออันดับแรกเลยริวก็เป็นน้องรักของเราอยู่แล้วและน้องริวน่ารักมากเป็นน้องชายที่ดีมากๆดีมากๆเลยนะเป็นคนดีมากๆไม่คิดตังค์สักบาทเดียว
อ่า อืม เออเลิศ
เอ้ยก็เลยถามน้องว่าผู้หญิงอยากเล่นกับใคร
อ่า
แล้วก็ต่างคนก็ต่างไปคิดกันพี่ก็ให้โจทย์ไปว่าอยากได้แบบสวยๆนะเพราะ MV เพลงนี้คือแบบ
ฉันก็สวยไง
แต่สวยในใจของน้องริวไง ใช่ มันไม่สวยในใจเราไง
อ่ะฟังได้ไงบ้างครับเพลงนี้
เปิดฟังครับ
เออเลิศ ฟังได้ที่ไหนอะไรยังไงแพลตฟอร์มไหน
ก็เปิดใน YouTube ได้ครับ search ว่ายังเด่นคุณครับ
ถ้าเกิด search ว่าเป็นเด่นคุณยังได้ไหม
ก็แล้วแต่
มันขึ้นไหม
หาดูเอามันขึ้นอยู่แล้วใช่แล้วก็หวังว่ามันจะขึ้น feed หรือมียอดวิวที่ขึ้นสูงขึ้นอะไรเงี้ย
แน่นอน อันดับหนึ่ง
ด้วยฝีมือของไนน์เอ็นเตอร์เทน
ได้เลย ดันสุดฤทธิ์เลย
ได้ พูดแล้วนะ
ได้เลย
อันดับหนึ่งนะ
อันดับหนึ่ง
โอเค
ถ้าไม่ขึ้นนะ ก็ไม่ขึ้นไง <laughs> ขึ้นอยู่แล้ว
ขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่แล้ว
เออโอเคเดี๋ยวคุณเด่นคุณมากนะคุณค่ะขอบคุณค่ะแค่นี้เลย
ครับ แค่นี้ ค้นกระเป๋าก็แค่นี้เลยไม่ถามอะไรเลย
แค่นี้เลยเสร็จก็เก็บเองเลยจบไป ง่ายๆไง
ผมก็ต้องวันหลังถ้าผมมารายการอีกผมก็ต้องควักออกจากกระเป๋า
แล้วก็เก็บเองแค่นี้เองจบโอเคขอบคุณคุณมากค่ะขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะเก็บเลยค่ะคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อีก
เก็บเลยทุกอย่างเลยไฟกล้องเก็บหมดนะคะคุณขา ไปเลยเก็บเลยค่ะคุณ ไปทุกคนกลับค่ะ